เมฆออร์ตคือชั้นเมฆในอวกาศที่ล้อมรอบระบบสุริยะอยู่ เป็นทรงกลม บริเวณเมฆเหล่านี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ออกไปราว ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน หน่วยดาราศาสตร์จากดวงอาทิตย์ หรือไกลออกไปจากขอบระบบสุริยะรอบนอก ตำแหน่งของเมฆออร์ตอยู่ในระยะห่าง หนึ่งในสี่ ของดาวพร็อกซิมาคนครึ่งม้า ในกลุ่มของเมฆออร์ตนี้มีวัตถุพ้นดาวเนปจูนอย่างดาว เก้าศูนย์สามเจ็ดเจ็ด เชดาที่ถูกค้นพบเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อยู่ด้วย วัตถุในกลุ่มเมฆออร์ตคือเศษที่เหลือจากการสร้างดาวเคราะห์ เป็นก้อนน้ำแข็งสกปรก มีส่วนประกอบไปด้วยน้ำแข็ง คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน แอมโมเนีย ฝุ่น และหิน มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ไม่กี่กิโลเมตรไปจนถึงหลายสิบกิโลเมตร นักดาราศาสตร์เชื่อกันว่ากลุ่มเมฆออร์ตเป็นแหล่งต้นกำเนิดของดาวหาง เมฆออร์ตตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ ยัน เฮนดริก ออร์ต ซึ่งเขาได้ทำการวิเคราะห์เส้นทางของการโคจรของดาวหาง สิบเก้า ดวง พบว่าดาวหางเหล่านั้นมาจากแหล่งของดาวที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมที่มีขนาดใหญ่มาก โดยอยู่ที่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดหนึ่ง ปีแสง ซึ่งเขาได้ประมาณไว้ว่าแหล่งของดาวหางดังกล่าว น่าจะมีดาวหางอยู่ราว หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านดวง และได้นำเสนอว่าช่วงเวลาประมาณทุก หนึ่งแสน ถึง สองแสน ปี แรงโน้มถ่วงจากดาวโลกดวงอื่นที่เคลื่อนที่ผ่านเข้ามาใกล้ระบบสุริยะภายในระยะห่างจากดวงอาทิตย์ราว สามจุดหนึ่งหก ปีแสง จะรบกวนดาวหางส่วนหนึ่งในแหล่งนี้จนหลุดเข้ามายังระบบสุริยะชั้นใน ซึ่งแหล่งของดาวหางตามสมมติฐานของเขาถูกตั้งชื่อตามชื่อของผู้ค้นพบว่าเมฆออร์ต แต่ภายในช่วงครึ่งศตวรรษล่าสุดนี้ได้มีจำนวนดาวหางที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูล และวิเคราะห์วงโคจรเพิ่มเติม ทำให้มีการปรับปรุงแนวคิดเรื่องเมฆออร์ตใหม่ ซึ่งในระยะหลังมานักดาราศาสตร์พบว่าค่าระยะห่างจากดวงอาทิตย์ของตำแหน่งที่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในวงโคจรมีประมาณ ศูนย์จุดหกเก้า ปีแสง ซึ่งเป็นระยะที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าที่ออร์ตเคยเสนอไว้ และต่อมาก็มีการปรับค่าระยะห่างจากดวงอาทิตย์ของขอบนอกเมฆออร์ตใหม่ คือราวๆ สามจุดหนึ่ง ปีแสง เนื่องจากนักดาราศาสตร์พบว่าแรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์ดึงดูดดาวหางที่อยู่ห่างกว่าระยะดังกล่าวจะมีค่าค่อนข้างน้อย